ประชาชนพากันวิ่งเข้าไปบริเวณซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ค่ะ เข้าไปจับจองพื้นที่สำหรับชมการแสดงพลุดอกไม้ไฟในช่วงคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ บางคนมาปักหลักเพื่อรอจับจองพื้นที่นานถึง สาม วันนะคะ อยากจะเห็นชัดที่สุดแล้วก็อยู่แถวแรกๆของกลุ่มประชาชนที่เข้ามาจับจองพื้นที่
Four, three, two, one. Happy New Year!
Iconic ของงานเขาดาวต้องยกให้นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะผู้จัดงานเฉลิมฉลองคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไทม์สแควร์ในนครนิวยอร์กร่วมกันนับถอยหลังเพื่อทดสอบการปล่อยลูกบอลคริสตัลขนาดใหญ่หรือ
ค่ะ
Eve Ball ค่ะ โดยลูกบอลขนาดใหญ่นี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่ เมตร น้ำหนักประมาณ หก ตัน จะถูกปล่อยลงมาจากยอดเสาบนอาคารวันไทม์สแควร์การปล่อยลูกบอลคริสตัลเพื่อเฉลิมฉลองคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในย่านไทม์สแควร์นี้เริ่มต้นมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด หรือ หนึ่งร้อยสิบหก ปีที่แล้วนะคะ นิวยอร์กจะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ช้ากว่าไทย สิบสอง ชั่วโมงค่ะทำให้การเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้นในช่วงเที่ยงวันจันทร์ตามเวลาในประเทศไทย ส่วนที่ชายหาดโคปาคาบาน่าในริโอเดจาเนโรของบราซิลก็เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวเช่นกันนะคะ เดินทางมาร่วมเฉลิมฉลองการเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นายกเทศมนตรีของริโอเดจาเนโรบอกว่านักท่องเที่ยวกว่า สอง ล้านคนจากทั่วโลกจะเดินทางมาร่วมงานนับถอยหลังที่ชายหาดแห่งนี้ค่ะ